กัน ใครไปลมอยู่ตรงนั้นนะไปดูสิเร็ว
เฮ้ย
ตื่นลุกขึ้นมานอนทำไมแถวนี้เนี่ย
มาใหม่เหรอจ๊ะหุ่นดีดี
ฉันคิดดอกไม่แพงหรอกนะแล้วเงินเดือนออกให้มาจ่าย
ผมไม่อยากเป็นหนี้เลยครับเจ๊
สมัยนี้นะใครๆเขาก็เป็นหนี้กันทั้งนั้น
เดียจ๋าพี่มาแล้ว
เบาๆล่ะ
ครับ
เฮ้ย กัน ใครไปลมอยู่ตรงนั้นนะไปดูสิเร็ว
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
คุณ คุณครับคุณ
อ๋อ อ๋อ
นี่คุณไปไงมาไงแล้วเนี่ยถึงได้มาเป็นลมอยู่ตรงนี้เนี่ย
ผมมาจากต่างจังหวัดนะครับ ว่าจะมาหางานทำที่นี่แต่ยังไม่ได้งานอะไรเลยครับ
เออ ถ้าแก่เนี้ยครับ ร้านเราขาดคนอยู่พอดีให้เขาลองทำไหมครับ
นะครับคุณนายรับผมไปทำงานด้วยนะครับ
เออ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 งั้นลองดูก็ได้
ขอบคุณมากครับคุณนายว่าแต่ที่นี่มีที่พักไหมครับ
ไม่มีหรอกร้านขายของนะไม่ใช่โรงแรม ลองเข้าไปดูในซอยนั้นสิมีหลายที่เลยแหละ
ขอบคุณครับ เออ ขอขอโทษนะครับที่นี่มีห้องว่างให้เช่าไหมครับ
มีจ้ะนั่งก่อนนั่งก่อน ก็มัดจำสามเดือนนะแล้วก็ค่าเช่าเดือนแรกเดือนหนึ่งแล้วก็ทั้งหมดก็หมื่นสอง
หมื่นสองเลยเหรอครับโอ้โห ผมไม่มีเงินขนาดนั้นหรอกครับเจ๊ผมต้องรอเงินเดือนออกก่อนนะ
แล้วทำงานที่ไหนล่ะ
ก็ไอ้ร้านขายของชำตรงหน้าปากซอยเนี่ยครับ
อ๋อร้านเจ๊หมูโอ้ยคนกันเองทั้งนั้นแหละเอางี้สิเธอกู้เงินฉันก่อน ฉันคิดดอกไม่แพงหรอกนะแล้วเงินเดือนออกให้มาจ่าย
แต่ ผมไม่อยากเป็นหนี้เลยครับเจ๊
โอ้โหยสมัยเนี้ยนะใครๆเขาก็เป็นหนี้กันทั้งนั้นถ้ามัวแต่กลัวไม่ต้องทำมาหากินกันพอดี
งั้น ผมขอกลับไปคิดดูก่อนนะครับ
ตอนแรกก็อวดเก่งอย่างนี้กันทุกคนแหละสุดท้ายก็ต้องมากู้ฉันทุกราย <laughs> อืม ไปตลาดปากซอยนี่แหละตอนเย็นๆของกินมันเยอะ เออเออแค่นี้ก่อนนะแล้วค่อยคุยกัน เธอ เธอ ตื่น ตื่นลุกขึ้น มานอนทำไมแถวนี้เนี่ย เดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
ก็ผมไม่รู้จะไปนอนที่ไหนนะครับ
เออ ไปเช่าบ้านฉันสิ ถ้าไม่มีเงินนะก็กู้เงินฉันก็ได้ เดี๋ยวเงินเดือนออกค่อยมาจ่ายฉัน
ฮะ งั้น งั้นเดี๋ยวผมกู้ก็ได้ครับ
ได้สิ
เดี๋ยวยกของที่เหลือตามผมมานะ
อุ้ย พี่ อืมมาใหม่เหรอจ๊ะหุ่นดีดี ฉันชื่อเดียนะ แล้วพี่ล่ะชื่ออะไรจ๊ะ
อ่าชื่อกรณ์ครับ
อุ๊ย ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะพี่กรณ์
จ้ะ
มีอะไรถามได้เลยนะ
อ๋อขอบคุณครับ
พี่กรณ์
มาสายเลยจะชวนคนอื่นคุยอีกนะเดีย ไปทำงานของตัวเองได้แล้ว
ฉันมาสายแค่สิบนาที แล้วเท่าแก่เนี้ยก็ยังไม่ตื่นซะหน่อย
เท่าแก่เนี่ยเขาตื่นแต่เช้าแล้วเข้าโรงงานไปแล้ว ไม่รู้อะไรอย่ามาพูด ไปทำงาน อย่าลืมนะว่าเรามาทำงาน ไม่ได้มาหาเมีย มีเงินก่อน แล้วค่อยมีเมียก็ยังทันครับพี่ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับ
เข้าใจแล้วก็ทำงานสิครับ
ได้เงินเดือนเดือนแรกแล้วนะดีใจด้วย ว่าแต่จะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ
อืมใช้หนี้เจ๊ตุ้มครับ
ดีแล้ว มีหนี้ก็ต้องมีวินัยในการใช้หนี้ อดทนนะ แล้วก็อย่าท้อ เดี๋ยวก็ตั้งตัวได้ ที่สำคัญ ก็อย่าดีแตกซะก่อน เพราะของล่อตาล่อใจมันเยอะ
ครับตัวแกเนี้ย
อ่ะ คนต่อไป อ่ะ เดีย อ่ะ กัน
ขอบคุณครับเท่าแก่เนี่ย
ได้เงินไปแล้ว ก็รู้จักใช้จ่ายกันอย่างประหยัดล่ะ รู้จักเก็บเงินเก็บทองกันไว้บ้างเข้าใจไหม
อ่ะพี่ก็
เอาเงินไปฝากธนาคารไว้บ้างก็ดีนะครับ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่นอน อย่าประมาทกับชีวิต
โอ๊ยฉันหิวจังเลยพี่กรณ์ อยากกินหมูกระทะจังพี่กรณ์พาไปหน่อยสินะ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 
ได้สิเดียไปเลยไหมเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
จริงนะอุ้ยพี่กรณ์ใจดีที่สุดเลยอะไปไปกันเลย
เฮ้ย เราก็คงจะทำได้แค่เตือนเขานั่นแหละ ส่วนเขาจะเชื่อหรือไม่นั้นก็อยู่ที่เวรกรรมของเขาแล้ว
ครับ เดี๋ยวผมเอาของไปส่งลูกค้าที่บ้านก่อนนะครับ แล้วจะรีบกลับมาปิดร้านให้
ขอบใจมากนะ รีบไปเถอะเดี๋ยวลูกค้ารอ
ครับ
เข้ามาเลย
โอ้โห พี่กรณ์ห้องพี่กรณ์เนี่ยใหญ่จังเลยอะ ให้ฉันไม่อยู่ด้วยนะ นะพี่กรณ์นะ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 
ได้แน่นอน
ก่อน ก่อน
เออเดียเดี๋ยวพี่ว่าเดียไปอาบน้ำรอดีกว่านะ
จ้ะ
แป๊บเดียว
งวดแรกจ่ายมา
เออเจ๊ครับ ผมจ่ายแค่ดอกก่อนได้ไหมครับ
นี่เธอจะเกเรตั้งแต่งวดแรกเลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่อย่างนั้นเจ๊ผมแค่อยากยืดเวลาออกไปก่อนนะครับโถเจ๊ผมทำงานที่ไหนเจ๊ก็รู้ผมไม่หนีหรอกครับนี่ผมก็ว่าจะกู้เพิ่มอีกสักก้อนนะครับว่าจะซื้อมอเตอร์ไซค์
จะกู้เท่าไหร่ล่ะ
อืมสักสามหมื่นครับ
สามหมื่น นี่เธอจะซื้อรถมือหนึ่งเลยเหรอ
โหเจ๊ไหนๆก็ซื้อแล้วเนี่ยก็ ซื้อมือสองมาซ่อมทำไมล่ะครับซื้อมือหนึ่งมันไปเลย
ก็ได้ อ่ะ งั้นก็เซ็นชื่อ สามหมื่น ฉันชอบมีคนอย่างนายเยอะๆจังเลยเนาะ ฉันจะได้รวยๆไง ไปละ
เออเจ๊ครับ
อืม
อันนี้ดอกของเดือนนี้ครับ
ดี
เดียจ๋าพี่มาแล้ว อืม
อืม
<laughs> นั่นจักรยานเหรอวะฉันก็นึกว่าเป็นเศษเหล็ก
นั่นสินี่มันใกล้จะพังอยู่แล้วนะพี่กันไม่รู้จักหาความสุขให้ตัวเองเลยอ่ะงกไปเข้าเรื่อง
ความสุขของฉันคือการมีเงินเก็บเยอะๆ ไม่ใช่ซื้อของฟุ่มเฟือยพวกนี้
นี่ฉันว่านั่นเป็นคำแก้ตัวของพวกคนจนที่ไม่มีอะไรจะกินมากกว่ามั้ง
อืม นี่ พี่กันเองก็ทำงานที่นี่มาก่อนฉันอีกนะฉันก็เห็นว่ายังจนอยู่เหมือนเดิมเลยเนี่ยไม่เห็นจะรวยขึ้นสักทีอ่ะ
ฉันก็มีเงินเก็บไง พวกเธอสองคนนะควรจะหัดเก็บเงินกันไว้บ้างนะ เกิดวันไหนตกงานขึ้นมา จะได้ไม่ลำบากกัน
โอ้โห คิดมากอะไรแบบนั้นแล้วชีวิตมันจะมีความสุขได้ยังไง
เฮ้ย ทำไมมันเงียบจังเลย เดือนนี้ไม่มีออเดอร์เข้าเลย
เศรษฐกิจไม่ดีนะครับเถ้าแก่เนี้ย ลูกค้าขาประจำก็บ่นซื้อของลดลงเยอะเลยครับ
ฉันคงต้องลดค่าใช้จ่ายของร้านด้วยการลดจำนวนพนักงานลง พวกเธอสองคนไม่ต้องมาทำงานที่ร้านฉันแล้วนะ ต่อไปนี้ฉันจะจ้างกันแค่คนเดียว
อ้าวเจ๊แต่ผมเพิ่งซื้อรถมานะ
แล้วใครไปบังคับให้เธอซื้อแล้ว ใช้เงินไม่เป็นแบบนี้จะมาคุมร้านฉันได้ยังไง
แล้วทำไมเท่าแก่เนี้ยไม่ไล่พี่การออกบ้างล่ะคะ
ก็กันเขาเป็นคนขยัน มีกันคนเดียวดีกว่ามีพวกเธอสองคนซะอีก กัน เธอไม่ต้องห่วงหรอกนะ ฉันไม่เอาเปรียบเธอ ถ้าเธอมีงานเพิ่ม ฉันก็เพิ่มเงินให้
โหยเท่าแก่เนี้ยนี่มันลำเอียงกันชัดๆอ่ะ
โอ้เท่าแก่เนี้ย นี่มันลำเอียงกันชัด
ก็พวกเธอสองคนเนี่ยไม่ตั้งใจทำงาน ไม่เคยจะมีน้ำใจช่วยปิดร้านเลย แล้วฉันต้องมีน้ำใจกับพวกเธอเหรอ อ่ะเงินเดือนเดือนสุดท้ายของพวกเธอ
ๆโอ้โห
จะเอาไหม
เอาสิ
ฉันเคยเตือนพวกเธอแล้วนะ ว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อย่าประมาท แล้วเป็นยังไงล่ะ
เนี่ย
เอาไงล่ะทีนี้ อุ้ย อุ้ย เออ อุ้ย
เงินออกแล้วนี่ส่งค่างวดมา
เออเออ เจ๊ครับผมสองคนโดนไล่ออกจากงานนะครับเงินก้อนนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนได้ไหมครับก่อนจะหางานใหม่ได้ครับ
ไม่ได้ แกผัดวันประกันพรุ่งฉันมาตลอดฉันไม่เชื่อแกแล้วเอาเงินมา
เออ เออ
เคเอาเงินพวกมันมาให้ฉัน
ครับเจ๊
เออ ฮะ
ยังไง
เจ๊ไหมนะเจ๊เจ๊
เงินสองซองนี่มันต้องเป็นของฉัน
เจ๊เอาคืนผมมาเหอะ
เอาคืนมาเหรอฮะฮะ
อย่า พอแล้วค่ะ
เคพอได้แล้ว แล้วแกอย่าคิดหนีนะไม่งั้นแกจะโดนหนักกว่านี้ อ๋อไอ้มอเตอร์ไซค์นี่มันก็ต้องเป็นของฉันเพราะแกเอาเงินฉันไปซื้อไง เคเอารถกลับบ้านด้วย
ครับ
โอ๊ย
โอ๊ย
อย่าเอาไป
ไอ้กอนนี่ฉันไม่น่าหลวมตัวมาคบกับแกเลยอะหมดการหนังเงินเดือนของฉันไม่เหลือสักบาทเลยเนี่ย
โอ้ยตัวซวยกูไม่ได้เอามึงมาเลยเนี่ยดูสิเขาก็มึงนึกเป็นหนี้เลยเนี่ยแล้วจะไงต่อทีเนี้ย
ไม่รู้เว้ยเรื่องของมึงละกันกูไปแล้วใครที่อยู่อยู่กูไปก่อน
เฮีย ไอ้ อนาคตไม่มีอะไรแน่นอน ใช้จ่ายเงินอย่างระมัดระวังมีร้อยใช้พันมีเท่าไหร่ก็หมด ยามมีต้องรีบเก็บจะได้ไม่ต้องลำบากและเสียใจในภายหลัง ก่อนครับ
อะไรอ่ะ อ๋อขอโทษค่ะ
เข้าที่กรนะ
<laughs> ขอโทษค่ะ
นางแม่
โอเค
ว่าจะมางาน <coughs> เอาใหม่
ไง พวกเธอสองคนน่ะ ควรจะหัดเก็บเงินกันไว้บ้างนะ อะไรนะ เออใช่
เงินออกแล้วเนี่ย ส่งงวดข้างทุย